การเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทยยังเป็นบริบทและจุด turn point ครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทยเสรีประชาธิปไตยฝ่ายแดงครับว่าอนาคตทางการเมืองของพรรคนี้จะเดินหน้าไปอย่างไรครับ
พี่ว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเพื่อไทยจับมือแล้วที่จะตั้งร่วมรัฐบาล
อืม รอเคลียร์เรื่องกระทรวง
กล้าทำเข้าไม่เข้าเนี่ย มีผลต่อเพื่อไทยไหม
มีผลในเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีครับแต่ไม่มีผลกับเรื่องของการเข้าร่วมรัฐบาลอีกต่อไปครับผมว่าคนเพื่อไทยก็ประเมินครับ
มีไหม เอาเก้าอี้รัฐมนตรีเหรอ คนเพื่อไทยอยากให้กล้าทำเข้าไหม
ไม่อยากครับ
ไม่อยาก แต่แต่แต่ต้องโจทย์รัฐบาลตอนนี้ต้องบอกอย่าเพิ่งปิดบัญชีกล้าทำนะฮะ
ใช่
ยังเป็นกล้าทำเป็นพรรคที่ยังมีของนะ
อ่าศัตรูแปลงมาเป็นมิตรในปัจจุบัน
ครับ
และความรู้สึกยังคาใจกันอยู่ครับ
เออ
แม้ว่าคุณอนุทิน จะประกาศชัด เราเลิกคิดเรื่องในอดีตและมาทำงานการเมืองกันใหม่
อ่าอ่าอ่า
แต่ในใจมีครับ
ครับ
สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคภูมิใจไทยอาจจะจำไม่ได้ พรรคฝ่ายแดงอาจจะจำไม่ได้แต่ผมกับพี่วีความจำยาวครับ
ไอ้นี้น่าจะเอ่อ
หมอหมอมิ้งเนี่ยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปพูดคุยกับนายกนายกรัฐมนตรีอนุทินที่กระทรวงมหาดไทย
ที่ ที่ กระทรวงมหาดไทยหรือทำเนียบ
กระทรวงมหาดไทยครับ
กระทรวงมหาดไทยเหรอ
ครับเพื่อไปแจ้งอย่างเป็นทางการในวันนั้น
คือวันนั้นจริงอ่ะนายกอุ๊งอิ๊งอยู่ด้วย
ใช่
นายกอุ๊งอิ๊งแต่ว่าคนที่เอ่ยอ่ะ
อ่า
เพราะนายกนายกอิงเนี่ยเขาอาจจะแบบเกรงใจอนุ
เกรงใจอนุ
เกรงใจอนุและลึกๆแล้วเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็อยากไม่อยากให้ภูมิใจไทยเนี่ยออกจากรัฐบาลนะเพราะรู้ว่าการยื่นเงื่อนไขเนี่ย
ใช่
มีโอกาสถอนตัวเยอะแต่คนที่พูดคือหมอมิงอะ
ใช่ หมอมิงครับ เพื่อแจ้งว่าเพื่อไทยเนี่ยขอคืนเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเถอะ เพื่อเป็นไพ่ใบสุดท้ายทางการเมืองแล้ว
อ่า
อนุทินยืนยัน ไม่ยอม เหตุเพราะผิดข้อตกลง
ครับ
และเคยประกาศผ่านสื่อไปแล้วว่าถ้าเอากระทรวงเก้าอี้มหาดไทยไป พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านครับ
แต่ตัวแปรทำไมตัดสินใจง่ายที่สุดของคุณอนุทินและภูมิใจตอนนั้นคือคลิปลุงฮะคลิป uncle
ใช่ พอคลิปอังเคิลเกิดขึ้นปั้ง
ครับ
วันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
อืม
ภูมิใจไทยออกแถลงการเลย อ้างกรณีคลิปของแพทองธารกับนะฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
อืม
กระทบต่ออำนาจอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศ
เออ
กรรมการบริหารของพรรคภูมิใจไทยนี่แถลงการนะ
อืม
มีมติให้รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีและขอให้มีผลวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเรียกร้องให้แพทองธารน่ะ
อ่า
แสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำครับ
พี่โอเห็นเห็น
แค่นี้
พี่โอเห็นวันที่ไหม
เห็นไหม
เห็นวันที่ไหมฮะ
เห็น
สิบเจ็ดสิบแปด
ใช่
ทำไมมัน
ให้มีผลสิบเก้า
ทำไมบังเอิญจังฮะ มันใกล้ๆกันมาก
มันใกล้ๆกันครับ
ไอ้คลิปรู้สึกเขาพูดวันที่ไหนสิบห้าป่ะ
ใช่
เออแล้วทำไม
พี่วีเห็นภาพไหม
มาคุยพอคุยว่าขอคืนปั๊บคลิปสิบแปดออกทันทีเลยเหรอแล้วทำไมบังเอิญจัง
ใช่ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่รู้ได้เรื่องหนึ่งว่าในบริบททางการเมืองสองพรรคนี้ ไม่ได้เป็นมิตรกันหรอกครับ
ครับ
และพอวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนนั้นพรรคภูมิใจไทย หลุดไปละ
ครับ
ยี่สิบเก้า สิงหาศาลรัฐธรรมนูญมีมติ หกต่อสาม ชี้มูลความผิดคุณแพทองธารขัดจริยธรรม อย่างร้ายแรงจากกรณีคลิปเสียงอังเคิลฮุนเซน
เออ
คอรมอทั้งคณะสิ้นสุดลงครับ
ครับ
อนุทินเดินเกมทันทีเลยครับเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเลยครับล็อบบี้นี่ประสานเข้าพบลุงป้อมก่อนคนแรก
เออ
ยกหูหาแกนนำส้ม
คือลุงป้อมที่ไม่ร่วมด้วยเพราะมันมีลุงนัทอยู่
<laughs>
เหตุผลที่พลังประชารัฐไม่ไป
เพราะมีลุงนัท
ลุงนัท
ลุงป้อมรับปากหนุน
แต่ต้องไม่มีลุงนัท
อ่ากลุ่มสิบหกสสของรวมไทยสร้างชาตินำโดยสุชาติชมกลิ่นพลึบ
นี่ไปชุดแรก แล้วตาม
และหลังจากนั้นนัดพบผู้กองธรรมนัส
ตามตาม สุชาติชมกลิ่นไปก่อนแต่แล้วก็ใกล้ๆกับผู้กองธรรมนัส
ใช่
และบางส่วนของประชาธิปัตย์
หลังจากได้รับสัญญาณพิเศษ
อืม
ที่บ้านพักส่วนตัวและที่โรงแรม
เออนะ
ห้ากันยาครับที่ประชุมสภามีมติ โหวตเห็นชอบอนุทินเป็นนายกคนที่สามสิบสอง
ครับ
ต่อจากคนที่สามสิบเอ็ดที่ชื่อแพทองธารชินวัตรครับ
ครับ
ชนะชัยเกษมนิติสิริไป ด้วยคะแนนพี่วีดูแดดโหวตอนุทินสามหนึ่งหนึ่งครับ
สามหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งห้าสอง ครับ
จากนายประกันพรรคประชาชนครับ ถามว่าตอนนี้ พรรคภูมิใจไทยกับพรรคฝ่ายแดงเนี่ย เป็นมิตรกันไหม ในปัจจุบัน
ก็เป็นมิตรในสนามรบปัจจุบันแล้วกัน เป็นมิตรในสนามรบใหม่ นะเป็นมิตรในสนามรบใหม่
ดูดีๆนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเสียงหลังจากชนะ
อืม
พรรคภูมิใจไทยวางบริบทแบบมิตรภาพที่ดีกับพรรคเพื่อไทยชัดเจนที่สุดครับ
ครับ
เชิญ เจ็ดสิบสี่เสียง
ครับ
มาร่วมรัฐบาลครับ แต่ขณะที่กล้าทำ ห้าสิบแปดเสียงใช่ไหมพี่วี
อืมห้าแปดฮะ
ห้าสิบแปดเสียงพรรคภูมิใจไทยให้ความสำคัญน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยครับ
เออ
เพราะตอนนี้พรรคกล้าทำต้องวิ่งเข้าไปหาพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับเงื่อนไข ทางการเมืองที่บอกว่าเข้าร่วมรัฐบาลโดยไม่มีเงื่อนไขครับ น้ำเงินคือภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำเนี่ยทอดไมตรีกับพรรคเพื่อไทยครับ
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยหลงกลเมื่อไหร่ยุ่งครับ
<laughs>
ยุ่งเพราะอะไรครับ ถ้าจับสัญญาณการเลือกตั้ง คุณอนุทินพูดชัด
ครับ
ภูมิใจไทยน้อมรับการตัดสินใจของประชาชน
<laughs>
ถือว่านี่คือคำสั่ง
คำสั่ง
คำสั่ง ที่ต้องการให้ภูมิใจไทยมาบริหารประเทศ
มีคำสั่งให้ภูมิใจ
จากประชาชน
อ่าบริหาร
สร้างความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง และแก้ปัญหาให้ประชาชนให้ได้ครับ
เป็นคำสั่งนะ
นี่ถ้าจับสัญญาณ มันบอกเราเรื่องหนึ่งว่า ภูมิใจไทยจำเป็นต้องสร้างความเข้มแข็งจึงดึงพรรคแดงเข้าร่วม แต่พรรคแดงเข้าร่วมถามว่าน้ำเงินกินแหนงแคลงใจไหม ดูดีๆนะ นี่ตอนหาเสียง
อ่า
พ่อณัฐวุฒิ นะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ประกาศยังไง การบีบให้ประชาชนต้องเลือกข้างระหว่างพรรคที่รักชาติกับพรรคที่ไม่รักชาติ
ครับ
ไม่ควรเกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตย เพราะไม่มีพรรคใดสมควรกล่าวหาว่าเกลียดชาติ
ครับ
จึงอยากถามกลับเรื่อง หัวสวยึดเขากระโดง เป็นการรักชาติแบบไหน
เออฟังฟังตั้งหน่อยไหม
อ่ะลองฟังคุณคุณณัฐวุฒิหาเสียงที่ลำพูนถ้าผมจำไม่ผิด
ฟังตั้งหน่อย ครับ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคภูมิใจไทยไปตั้งสมมุติฐาน แล้วเสนอความคิดต่อประชาชนว่ามันมีพรรคการเมืองที่รักชาติ กับพรรคการเมืองที่ไม่รักชาติแล้วให้ประชาชนเลือกเอาพี่น้องครับผมไม่ทราบ ว่าพรรคภูมิใจไทยหมายถึงใครพรรคไหน ผมว่าหาเสียงตามหลักตามเกณฑ์เนี่ยดีกว่า แล้วประธานโทษนะครับด้วยความเคารพ เวลาพวกท่านรักชาติท่านก็รักกันแปลกๆนะครับ ท่านรักชาติแล้วท่านเอาชาติไปครอบครองหรือยังไงท่านรักชาติโดยที่ดินเขากระโดงท่านเอาไปไว้ของตัวเองนี่รักชาติแบบท่านหรือเปล่า
นั่นที่ลำปางลำพูน
หาเสียงเออใช่หาเสียงที่ลำปางครับ
ลำปาง ครับ
ไปช่วยฝ่ายแดง นี่ผมไม่พูดถึงเรื่องอังโคที่ณัฐวุฒิสอยอนุทินและอนุทินสอยกับณัฐวุฒินะคราวนี้เรามาฟื้นฝอยหาตะเข็บจากฟุตปรินท์อีก ตอนโหวตนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลปีหกแปดครับ ผมจำได้ว่าเป็นช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่กันยาหกแปด
ตัวแทนของพรรคเพื่อไทย
ครับ
หนุ่มจาก สุทินคลังแสงครับ
เออ
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรเหมือนกัน
ไม่ใช่
เสียงดี
ไอ้นั้นไหมพี่ลมพรว่า
<laughs> พูดในสภาครับ
ความชอบธรรมเรื่องกฎหมายบุคคลที่สมควรจะเป็นนายกเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
และเป็นสิ่งที่กฎหมายเขียนกำกับไว้ชัด
อ่า
ผมรู้สึกไม่สบายใจในข้อกฎหมายเนื่องจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคือท่านนายกอนุทินเนี่ยยังมีข้อกังขาในคดีหัวสว
ครับ อืม
ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งคดีที่ดินเขากระโดง อีกข้อคือการร่วมกันทำ เอ็ม โอ เอ ข้อหาหมิ่นเมต่อรัฐธรรมนูญนี่
เห็นไหมครับ
ครับ
ฟุตปรินท์เหล่านี้ถามว่าปัจจุบันเนี่ยฝ่ายแดงเมื่อเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทยแล้วยังติดคาใจหรือไม่
ครับ
และถ้าไม่ติดคาใจ พรรคเพื่อไทยถ้าจะไปต่อต้องแก้เกมไม่ได้ว่าเข้าร่วมรัฐบาลแล้ว ต้องยกระดับคะแนนเสียง จากห้าล้านหนึ่งขึ้นไปให้ได้ครับ
และให้จับตาสัญญาณนี้ฮะถ้าครม.นี้ไม่มีคนที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัย มันสะท้อนอะไรว่าเพื่อไทยยอมที่จะไม่
อ่า
ขุดอะไรฝอยหาตะเข็บ
อ่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ
กับเรื่องฟื้นฝอยหาตะเข็บกับเรื่องของหัวสว
หัวสว
และเขากระโดง
ใช่
เออและยิ่งถ้าประชาชาติเข้าร่วมด้วยโดยไม่มีทวีสอดส่องเนี่ย
อ่า
มันยิ่งไหมว่ายอมจำนนกับสองเรื่องนี้
มันกำลังบ่งบอกถึงจุดหักเหและจุดเปลี่ยนในบริบททางการเมืองครับ
ครับ
การเมืองเป็นเรื่องของพรรคพรรคเลือกคนประชาชนจะไปเลือกพรรคและตอนนี้ถ้าพรรค สลัดจุดยืน การไปต่อหลังจากนี้ จึงเป็นเรื่องที่ควรศึกษาอย่างยิ่งในบริบทการเมือง
ถือว่าเพื่อไทยเดินมาสู่ทางแยกที่ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะวางโพซิชั่นให้พรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคต่ำร้อยณวันนี้ ก้าวขึ้นสู่พรรคที่เกินร้อยในอนาคตได้ยังไง